ทำไมชีวิตของตุ๊กตา AEIOU Squid Game จะต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย ลูกจ๋าลูกจ๋าแม่ไม่มีนมให้ลูกกินแล้วเนี่ย ทำไมบ้านเราถึงได้ยากจนขนาดนี้ ไม่มีใครมาจ้างเราไปเล่นซีรีส์แล้วอ่ะช่วงเนี้ยทำไงดี
เบอ
456 456ตื่นได้แล้ว
เอ้ยเมื่อยเพิ่งไปยกหมูเข้าเล้ามา
ยกหมูเข้าเล้าเหรอเหนื่อยมากเลยใช่ไหม
หมูตัวใหญ่ขายไม่ออก
เมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่จะมีคนมาซื้อหมูเราสักทีนะหมูช่วงนี้ก็ไม่มีใครมาซื้อชีวิตบ้านเราทำไมมันยากจนขนาดนี้
เออเออเออ เออสวัสดีครับคุณนาย
เอ๊ะ นั่นเสียงใครน่ะ
คุณนายอยู่หรือเปล่าครับ
ใครมาเรียกคุณนาย
ผมคุณลุงตุ๊ครับคุณลุงตุ๊
อ๋อคุณชื่ออะไรนะคะ
ผมชื่อลุงตุ๊ครับ
คุณลุงตุ๊เหรอคะเดี๋ยวขอฉันขำหน่อยได้ไหมคะ
ครับลุงตุ๊ ผมลุงตุ๊ครับคือลุงตุ๊ที่ขายหมูครับขายหมูปิ้งอะครับ
ขายหมูปิ้ง
ใช่
แล้ว
ผมอยากได้หมูของคุณนายอะครับไปขายในงานเทศกาลนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โห อย่าบอกนะคะว่าคุณจะซื้อหมูของฉันทั้งเล้าเลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้หมูมันขาดตลาดพอดีเลยอะครับ
อุ้ยดีใจจังเลยทุกคน456ลูกแม่อยู่ไหนกันเนี่ย456ได้ยินไหมเนี่ย
เออ เอาเธอว่ายังไงฉันปวดหลังอะหมูมันหนักอะ
ปวดหลังเหรอแต่แบบว่าตอนเนี้ยหมูของเราขายได้แล้วนะ
อ่ะฮะขายได้แล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตามมาเร็วตามมาเร็วมีคุณลุงตุ๊ใจดีอ่ะมาซื้อหมูเราทั้งเล้าเลยอ่ะ
ไหนไหนไหน อ้าวลุงตุ๊เหรอครับโอ้โหสวัสดีครับหมูปิ้งขายดีเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เอารู้จักกันด้วยเหรอ
ใช่ลุงตุ๊เขาอยู่ในตลาด
งั้ นหมายเลข456นายก็พักไปก่อนเดี๋ยวฉันจะเป็นคนอุ้มหมูให้ลุงตุ๊เอง
อ้าวแล้วเธออุ้มไหวเหรอ
อุ้ยไหวอยู่แล้วล่ะแบบนี้คุณลุงตุ๊ค่ะ
โห <laughs> ตังมาแรงเยอะเชียว
หมูตัวใหญ่มากน้ำหนัก100 กว่ากิโลลุงตุ๊เจ้าไปหมดเลยเหรอคะ
เออใช่ครับผมต้องการหมดเลยครับมีตรงไหนเอามาได้อีกก็เอามาเลยนะครับต้องการเยอะมาก
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวฉันจะวางไว้ตรงนี้ให้กันแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะไปเอามาอีกตัวหนึ่งอุ้ยดีใจจังเลยน้องหมูจ๋าฉันขายนายออกแล้วล่ะไปเร็วไปเร็วไปให้ลุงตุ๊กัน
อืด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 
<laughs> ลูกแม่วันนี้ลูกมีนมกินแล้วล่ะจ้ะไม่ต้องร้องโอดโอยหิวข้าวหิวข้าวหิวนมกันอีกต่อไปแล้วนะ
นี่ครับ ค่าหมูช่วงเนี้ยหมูขาดตลาดเลยราคาแพงมากๆเลยนะครับ
หมูขาดตลาดเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
โอ้อย่างนี้เราของฉันก็ขายได้หมดได้ราคาดีใช่ไหมคะ
โดยประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าล้านนะครับ
โอ้โห ลูกแม่ ครอบครัวของเรามีเงิน 2,000 กว่าล้านแบบนี้เราไปทำอะไรกันดีนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า4 5 6
อ้าวว่ายังไงล่ะเธอ
ไปซื้อบ้านกันดีกว่า
โอ้โฮ เราเปลี่ยนชุดมาใหม่เลยนะ
สวยไหมล่ะ
อื้อฮือ
ดูสิฉันอุตส่าห์ไปเช่าชุดราตรีมาแต่แบบจริงๆแล้วเราไม่ต้องเช่าก็ได้เนอะเดี๋ยวฉันซื้อขาดเลยก็แล้วกัน
โอ้โฮได้ตังค์ปุ๊บซื้อปั๊บไม่เผื่อไว้มั่งเลยเหรอ
อุ้ยฉันสวยไหมล่ะดูสิฉันได้ไปซื้อบ้านริมทะเลสาบติดกับภูเขามาด้วยนะ
โอ้
บ้านหลังใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่มากๆเลย
ลูกคนโตของเราก็โตเร็วๆเนอะดูสิตัวแดงๆเชียว
เออแปลกมากๆเลยนะเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราเข้าบ้านกันเถอะ
ไปเข้าบ้านกันดีกว่าทุกคน
มาเร็วมาเร็วตามแม่มาจ้ะลูกๆอุ้ยดีใจจังเลย4 5 6นายก็ตามมาสักทีสิ
ฉันก็อยากจะตามเธอเร็วๆอะนะแต่ว่าเธอซื้อชุดแต่เธอไม่ซื้อรองเท้าให้ฉัน มันร้อนนะ
มันร้อนเหรอเดี๋ยวเข้าบ้านก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำแล้วล่ะ
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรตรงเท้าเนี่ย <chuckles>
นี่ไงดูสิ โอ้โหทางเข้าบ้านแบบอย่างไกลเลยอะหรูหราประตูอัตโนมัติอีกต่างหาก
แล้วเมื่อไหร่จะเดินถึงเนี่ยโอ้
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่นมนม
นมเหรอลูกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขอนับจำนวนลูกก่อนเมื่อกี้1 2 3เอาแล้วอีกคนหนึ่งไปไหนล่ะ
โอ๊ยเดินอยู่ข้างหลังหรือเปล่านะชอบหลงอยู่เสียด้วย
เอางั้นเหรอลูกแม่เอานั่นไงเจอแล้วลูกแม่
อ้าว หลงมานี่ลูกหลง
ลูกแม่มานี่แล้ว
หลงเอ๊ยหลง
โอ้โหวิ่งต้วมเตี้ยมมาเชียว
เออ
แม่ครับแม่ครับรอผมด้วยครับ ผมวิ่งไม่ค่อยทันนะครับแม่ครับ แม่ครับรอผมด้วยโธ่
ฉันว่าเธอควรจะเปลี่ยนชื่อลูกนะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนอกจากหลงเนี่ย
อ้าวแล้วจะให้ฉันตั้งชื่อว่าอะไรล่ะจ๊ะ
เฮ้ย
เอาไว้วันหลังละกันเข้าบ้านก่อน
เอาไปเข้าบ้านกันดีกว่า
โอ้ยปาดเหงื่อเลยกว่าจะเดินมาถึงข้างในบ้านนี่ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะเนี่ย
อื้อฮือเป็นกิโล
มาดูอะไรนี่แล้วมาดูอะไรนี่แล้ว
เออ ว่าไงอะ
รถมาส่งแล้วฉันสั่งจองรถออนไลน์มาดูสิโอ้โหรถคันใหญ่มากนี่ทางนี้ทางนี้ฉันอยากอวด
อื้อฮือ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เธอ ขาฉันพองหมดแล้ว <chuckles>
มาแล้วฉันสั่งเฮลิคอปเตอร์มาด้วยนะ
โอ้โหเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ดูสิ <laughs>
ตัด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 อ๋อ
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า รู้สึกว่าจะหรูหราอู้ฟ้าฟู่ฟ้ามากเลยล่ะ
ไปไปรีบเข้ากันเถอะฉันไม่ไหวแล้ว
เงิน200กว่าล้านยังเหลืออยู่เลยนะ
โอ้ยหลงเอ้ยมาเร็วๆลูก
โอ้โห ว้าว ใหญ่ยังกับปราสาทแน่
เวอร์วังอลังการ
อุ๊ยอุ๊ยนั่นอะไรอ่ะ
ฮะแถมแมวด้วยเหรอซื้อคฤหาสน์แถมแมวเออไปเตะเขาทำไม
มันก็แถมแมวเหรอ
<chuckles>
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยแมวตัวนี้ว่าง่ายจังเลย
เออ
บ้านเราก็มีเจ้าแมวตัวนั้นตามเรามาตลอดเวลาดูท่าทางคราวนี้เขาน่าจะมีแฟนสักทีนะ
เอ้ยแต่ต้องดูก่อนว่าเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวหรือเปล่า <chuckles>
คงไม่หรอกมั้งดูสิดูสิดูสิอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อืม
<laughs>
เราจะตั้งชื่อเจ้าแมวตัวสีขาวว่าอะไรกันดีล่ะเธอ
ชื่ออะไรดีล่ะ
อืมดูแล้วดูเหมือนมีชาติมีตระกูลให้ชื่อรอล่าแล้วกัน
ลอร่างั้นเหรอ
อืม
ก็ดีเหมือนกันนะว่าแต่ไอ้เจ้าหมากับเจ้าแมวสองตัวนี้เมื่อไหร่เจ้าของจริงๆเขาจะมารับกลับไปสักทีฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้รู้สึกว่าเขาจะติดงานเยอะนะเขาก็เลยเอามาฝากเราไว้อืม
งั้นเราก็เลี้ยงเข้าไปกันแล้วกันนะดูท่าทางแล้วจะซื่อสัตย์ดีนะ
เออถึงจะหมาจะดูซื่อบื้อไปหน่อยแต่ว่าก็ใช้ได้อะนะ
อุ้ยดูสิดูสิอุ้ยลูกแม่ดูสิแม่มีบัลลังก์ด้วยเหรอลูกอุ้ย <laughs>
แล้วเธอโยนลูกลงไปทำไมเนี่ยเอ้ยเอามาขอฉันนั่งหน่อย
โอ้ยสบายใจจังเลยเอ้ยนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวฉันจะพาไปดูตรงนั้นนะเจ้าแมวตัวนี้หลบฉันหน่อยไม่หลบฉันอุ้มกันแล้วกันมานี่เร็ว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 
เอ้ยฉันขอนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนไม่ได้เหรอ
นี่ห้องอะไรอ่ะ
ห้องหมากรุกอะครับแม่
ห้องหมากรุกเหรอลูก แม่เล่นหมากรุกไม่เป็นซะด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนะฝั่งนี้มีห้อง โอ้ my god
โอ้ย
โอ้ my god
ห้องนอน
ห้องนอนเดี๋ยวแม่ลองทดสอบนอนดูก่อนสิว่ามันนิ่มดีหรือเปล่า ฮึบโอ้โหกระโปรงก็ขึ้นยากยากดูสิ <laughs> อุ้ยอุ้ยสบายอุ้ยตายตายไว้กรี๊ด
โอ้ยกว่าจะได้พักดีจังเลยโอ้ย
อุ้ยกระโปรงฉันหลุดอะเธอ
อ้าวกระโปรงอะไรเนี่ยเอากลับมาใส่ไว้เหมือนเดิมก็ได้เดี๋ยวตอนลุกขึ้นแล้วค่อยใส่แล้วกันนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันขอนอนพักผ่อนหน่อย
พ่อ
สบายจริงๆเลยล่ะ
พ่อกับแม่ทำอะไรกันนะ
แม่นอนพักผ่อนนะลูกเฮ้ยในที่สุดบ้านเราก็มีเงินสักทีนะ
เฮ้ยเธอฉันวิ่งไม่ไป
มาเดี๋ยวฉันอุ้มเองเอาลงมาสักทีสิ
ฉันตัวสูงหัวฉันชนเสา
หัวชนเสาอีกแล้วเหรอมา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 ควงแขนกันหน่อยดีกว่ามาเร็วนี่เราไม่ได้สวีทหวานแหววกันมาตั้งนานแล้วนะเธอ
โอ้โหตั้งแต่ย้ายไปอยู่เล้าหมู <chuckles> ตั้งแต่ย้ายไปอยู่เล้าหมู ก็เล้าหมูอะนะ <chuckles>
เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนหน่อยสิ
อืมอะไรเนี่ย
นี่โต๊ะกินข้าวเหรอ
หุยมีผู้หญิงสวยๆนั่นใครน่ะ
อะไรอะ อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะเมื่อกี้เธอว่าอะไรนะ
อ้าวคนนี้ไงคนนี้คนนี้สวยๆที่ยืนอยู่เนี่ยเขามายืนทำอะไรอ่ะ
ใครสวย
อ้าวนี่ไงถามเขาสิ
ฉันน่ะสวยคนเดียวพอเอาเป็นว่าคนนี้น่ะเขาเป็นคนที่คอยดูแลครอบครัวของเราทำอาหารแล้วก็คอยดูแลหลายสิ่งหลายอย่างก็แล้วกันเธออย่าไปยุ่งกับเขาเชียวนะ
อ้าว แล้วฉันไปยุ่งกับเขาตอนไหนแค่ถามเฉยๆ
ฉันห่วงน่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อมีเฮลิคอปเตอร์แล้วเราอะนะลองไปบินรอบๆเมืองโชว์ความรวยของเราหน่อยดีกว่ามาเร็วมาเร็วพวกเรานี่ขึ้นกันมาครบหรือยังเนี่ย
แม่พ่อไปไหนอ่ะ
พ่อเหรออาจจะอยู่ท้ายข้างท้ายของเฮลิคอปเตอร์ก็ได้นะเอาอย่างนี้ดีกว่าขึ้นแล้วขึ้นแล้ว พ่อ456นี่คุณอยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ตรงไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
ไหนอยู่ข้าง
ว้ายอย่าเพิ่งออก
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งเอาเครื่องออก
ลูกแม่หมายเลข456พ่อของลูกอยู่ข้างล่างเครื่องบินนะจ้า
ช่วยด้วย
เดี๋ยวขอหมุนดูหน่อยเดี๋ยวนะโอ้นั่นไงจริงๆด้วยแล้วลงไปอยู่ข้างล่างทำไมล่ะคุณ
ที่มันเต็มล้อลากก็อยู่อีกฝั่งนึงเนี่ย
แล้วทำไมไปอยู่ตรงนั้นกันโถอ่ะเดี๋ยวก่อน1 2 3เอาเดี๋ยวแล้วลูกอีกคนหนึ่งของเราล่ะ
หลงเหรอ
อ๋อ
นู่นน่ะหางเครื่องบิน
แม่จ๋า แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูนั่งไม่ได้หนูไปเกาะอะไรตรงนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในเมื่อหนูเกาะแล้วก็เกาะต่อไปนะจ๊ะเดี๋ยวครอบครัวของเราจะบินแล้วล่ะจ้า
เอ้ย แล้วพวกเรายังอยู่ข้างนอกอยู่เลย
เกาะไว้เกาะไว้เดี๋ยวไปแล้ว4 5 6เกาะเอาไว้นะจ๊ะเอาล่ะแม่จะออกบินแล้วนะโชว์ความรวยของพวกเราหน่อยสิยะ